เอาตัวรอดจากเผ่ากินคน สวัสดีครับ เรื่องตลกที่จะเล่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นชื่อเรื่องที่ว่าเอาตัวรอดจากเผ่ากินคนนะครับผมก็จะมีเครื่องบินพาณิชย์ลำหนึ่งนะครับผมประสบอุบัติเหตุตกลงที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับผมก็โชคดีนะครับผมมีผู้โดยสารเนี่ยรอดชีวิตทั้งหมดสามคนนะครับผมแต่ในความโชคดีเนี่ยก็จะมีความโชคร้ายอยู่นะครับเพราะว่าเกาะที่ เครื่องบินตกลงไปเนี่ยเป็นเกาะของเผ่ากินคนนะครับผมก็ทั้งสามคนนะครับผมผู้รอดชีวิตทั้งสามคนเนี่ยจะถูกจับโดยเผ่ากินคนไปเรียบร้อยแล้วล่ะ ทีนี้ด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันดีหัวหน้าเผ่านะครับผมก็เลยพูดขึ้นว่าข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าทั้งสามคนนะวันนี้เป็นวันดีโดยที่พวกเจ้าเนี่ยจะต้องไปหาผลไม้อะไรก็ได้มาทั้งหมดสิบผลและนำมาให้ข้าดูครับพอได้ยินอย่างนั้นนะครับผมผู้รอดชีวิตทั้งสามคนนะครับผมก็เข้าไปในป่านะครับผมแล้วก็ไปหาผลไม้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งมาทั้งหมดสิบผลนะครับผมโดยที่คนแรกเนี่ยกลับมาก่อนนะครับผมเขากลับมาด้วยอาส้มสิบผลนะครับผมและหัวหน้าเผ่าเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าเจ้าสามารถเอาผลไม้ทั้งสิบผลเนี่ยยัดไปในก้นเราได้เนี่ยโดยที่เจ้าไม่ส่งเสียงอะไรออกมาเนี่ยข้าจะไว้ชีวิตเจ้าครับเมื่อชายคนแรกได้ยินอย่างนั้นนะครับผมก็พยายามนำส้มทั้งสิบผลนะครับผม ใส่เข้าไปในก้นของตัวเองนะครับแต่เมื่อถึงผลที่สามครับชายคนนี้ก็ทนไม่ได้กับความเจ็บปวดนะครับก็เลยส่งเสียงออกมาครับผมก็เลยโดนเผ่ากินคนเนี้ยนำไปกินนำไปฆ่านะครับครับพอมาถึงชายคนที่สองนะครับผมชายที่สองเนี่ยเดินกลับมาพร้อมกับองุ่นสิบเม็ดนะครับผมก็หัวหน้าเผ่าก็พูดเหมือนกันเลยถ้าเกิดว่าคุณสามารถเอาผลไม้สิบผลเนี่ยใส่เข้าไปในก้นได้โดยที่ไม่ร้องเสียงอะไรออกมาเลยเนี่ย เราจะปล่อยคุณไปโดยที่จะไม่กินคุณ ชายคนที่สองนะครับผมก็พยายามใส่ลงไปใส่เข้าไปนะครับผมจนถึงผลที่แปดชายคนนี้กลับหัวเราะกากออกมานะครับผมโดยทำให้เผ่ากินคนเนี่ยตัดสินใจกินชายคนนี้เหมือนเดิมเหมือนกับชายคนที่หนึ่งครับผมทีนี้ชายทั้งสองคนก็ เดสมอเล่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นไปบนสวรรค์นะครับแล้วก็จะมีบทสนทนาของชายสองคนนี้นะครับผมของผู้รอดชีวิตทั้งสองคนนี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นโดยบทสนทนาก็คือ เฮ้นายนายก็โชคดีนี่โอ้โหเอามาแค่องุ่นเองแค่สิบผลถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปมันก็น่าจะไม่เป็นอะไรไม่ใช่เหรอของไอเนี่ยโอ้โหของผมเนี่ยเป็นผลส้มนะทั้งสิบผลไอเอาใส่ไปไม่ได้หรอกไอต้องตายอยู่แล้วแต่ยูน่าจะรอดนี่มันเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมยูถึงหัวเราะออกมาโหจะไม่ให้ผมขำได้ไงล่ะก็ผมเหลือบไปเห็นไอ้ชายคนที่สามอ่ะมันเอาทุเรียนมาตั้งสิบลูก
No!
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องเล่าตลกนะครับของเผ่ากินคนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม